เวลาที่ผ่านพ้นไป ร่างกายเราเติบโตขึ้นทุกวัน แล้วเรื่องจิตใจเราเติบโตขึ้นตามด้วยหรือเปล่า การเติบโตทางจิตใจไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่มันคือวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างที่เราต้องเผชิญ คนที่เติบโตทางจิตใจ อาจยังร้องไห้บ้างเมื่อเจอเรื่องเจ็บปวดใจ แต่เขาไม่ได้โทษโชคชะตา การเติบโตทางจิตใจทำให้เรากล้าขึ้น และความกล้าไม่ใช่การไร้ความกลัว แต่มันคือการกล้าเดินต่อ แม้จะมีความกลัวอยู่ก็ตาม ยอมรับว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และอนาคตยังไม่เกิด ทำให้เข้าใจโลก ทำให้เข้าใจชีวิต ไม่จำเป็นต้องชนะใคร ไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าใคร แค่ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เหนือกว่าเมื่อวาน ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว การเติบโตทางจิตใจจึงไม่ทำให้เราปราศจากปัญหา แต่มันทำให้เรามีความเข้าใจว่าจะจัดการกับปัญหาอย่างไร โดยไม่ทำร้ายตัวเองหรือใครก็ตาม